และนี่ก็คือสภาพทุ่งนานะคะ
อุ้ย
ตรงนี้จะท่วมหมดเลย
ยังไม่ท่วม
ตอนนั้น บริเวณแถวนี้ก็คือ น้ำ
ตอนนั้นคือน้ำท่วมทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ท่วมโลกด้วย ท่วมอัปลักษณ์อัปลา
แถวต้นถั่วแถวนี้ก็คือ น้ำขึ้นมาท่วมเลยนะคะ นี่ถั่ว
ถั่วล้นมากินถั่วกัน
ปลอดสาร มีเยอะเลย
มิ้น ครับถั่วมากมาย หายไปไหนต้นหนึ่ง
ไม่รู้ ไปดู สภาพกันนี่ แถวนี้คือต้นตะไคร้นะคะที่เห็นเป็นสีน้ำตาลน้ำตาล แถวนี้ คือท่วมจนแบบ ต้นตะไคร้นี่ตายเลย
นี่รวมนี่แม่ ประมาณท่านนี้ ประมาณนี้ นี่มันท่วมนี่ ท่วมนี่เลย
นี่คือต้นไผ่
ต้นไม้ไผ่ เตะได้ก้านกล้วยหัก ก้านกล้วยใบไผ่ก้านกล้วยไม้ไผ่ นะ แม่เหยียบข้าว
ต้นสตอต้นนี้ก็ ยังได้อยู่ ไม่เป็นไรนะคะ
แล้วทำไมตรงนี้
นี่คือ ต้นมะเขือ ที่เพิ่ง จะปลูกไป
แม่
โชคดีที่ยังไม่เป็นไร
แม่ ทำไมตาเขาจะไม่สั่ง
ไม่รู้
แต่ขี้เกียจ
ตะลิงปิงยังรอดอยู่ สตอเกือบไปแล้วต้นนี้ แต่ก็ยังรอดอยู่นะคะ
ค่ะ ข้าเด็กหญิงอ้วน เด็กหญิงอ้วนเอา ยังของท่านคือว่าที่อยู่ตรงนี้
เก็บถั่วก่อน
กินต้นกับกินทุเรียน
ต้น ฟักทองเกือบตาย
อยากทำอย่างนี้กับพวกนี้ ข้าวทอง เจอะไร ข้าหยุดน้อง อาเบ๊ะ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 
ต้นมะละกอ เนี่ยพริก สภาพต้นพริกที่โดนน้ำท่วมแล้วก็โดนน้ำฝนนะจ๊ะ ใบร่วงหมดเลย แช่น้ำนาน น้ำมันท่วมนาน และนี่ก็คือต้นมะละกอ เกือบแล้ว
แม่ดูทำไมใบไม้มันเป็นแบบนี้
มันแช่น้ำนาน เออมะละกอ สองต้น โชคดีที่ ยังไม่ท่วม คอกวัวกับคอกควาย